สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมารีวิวปัตเตอร์เลียนนะคะ ที่ใช้แต่งทรงผมนะคะ ของพี่อ้อยสั่งซื้อจาก Lazada นะคะ แนะนำน้องๆเนาะหลายๆคนนะคะถ้าจะสั่งซื้อของใน Lazada นะคะให้เช็คดูหลายๆร้านนะคะ แล้วก็ ราคาเขาจะ ต่างกันนะคะบางร้านแพงกว่า นะคะค่าส่งถูกกว่าแต่บางร้านค่าส่งถูกแต่ตัวแพงเราต้องคิดให้ดีๆนะคะบวกลบคูณหารให้ดีๆเลยว่าถัวเฉลี่ยแล้วคือถูกกว่าหรือเปล่านะคะยังไงก็เขาจะมีคูปองส่งฟรีนะคะถ้า400กว่าอย่างเงี้ยเขาจะมีคูปองส่งฟรีให้20 บาทนะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบตเตอรี่ ที่แกะสลักนะคะพี่อ้อยเลือกตัวนี้เนาะเลือกตัวที่เขาแกะสลักนะคะเพราะว่า ชอบนะคะดีไซน์เขาสวยเนาะจะเป็นตัว มังกรนะคะข้างหลังจะเป็นหงส์นะคะ ก็ เป็น อะไรนะสัตว์ในตำนานนะคะของเมืองจีนเขาเนาะมังกรกับหงส์ก็จะเป็นของคู่กันนะคะ ตัว รองหวีนะคะเขาจะให้มา4ไซส์นะคะก็คือบางสุดนะคะบางสุด แล้วก็ไซส์ รอง2รอง3แล้วก็จะมีหนาสุดก็คือไซส์4นะคะก็คือจะเป็นผมยาว นะคะก็คือเนี่ยตัวไซส์เขาจะไม่เท่ากันนะคะ จะไม่เท่ากันเราเลือกดูได้ตัวนี้บางสุดนะคะ อันนี้2อันนี้3ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเวลาใช้เสร็จแล้วนะคะก็จะมีแปรงมาให้เราก็ปัดผมออกให้เกลี้ยงเนาะ เสร็จแล้วหยอดน้ำมันนะคะหยอดน้ำมันอย่าหยอดมากนะคะเพราะว่าหยอดให้เป็นแนวนี้นะคะเขาก็จะไหลลงไป นะคะจะเข้ากันเองนะคะก็จะพอดีแล้วก็ เดินเครื่องนะคะตัว ข้างในเขาจะเป็นแบตชาร์จนะคะ จะเป็นฐานชาร์จ แล้วก็ เปิดถ้าเราหยอดน้ำมันแล้วนะคะก็เปิดเดินเครื่อง ให้ตัวฟันเขา ถูน้ำมันให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาสั่งซื้อเช็คดูให้ดีๆนะคะดูว่า ให้เช็คดูการรีวิวของเขาเนาะว่า รีวิวมากน้อยแค่ไหนแล้วลูกค้าที่รีวิวมาสินค้าดีไหมน่าใช้หรือเปล่าตรงปกไหมนะคะ บางอย่างบางเจ้านะคะขายของไม่ตรงปกนะคะคือสมมติว่าเราสั่งไปอย่างหนึ่งก็จะได้มาอีกอย่างหนึ่งเนาะ ของพี่ชุดนี้พี่อ้อยสั่งมาจาก Lazada นะคะ ก็จะรอก็พี่อ้อยเลือกดูที่เขาจะแจ้งว่าส่งจากไทย ส่งจากตรงไหนตรงไหนเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยนะคะ ให้ดูให้ดีๆเนาะถ้าส่งจากไทยก็จะไวหน่อย ตัวนี้รู้สึกว่าจะ 3 วันนะคะ ถ้าส่งจากจีนก็จะใช้เวลาประมาณ 15 วันถึง 20 วันนะคะ ต้องดูดีๆเนาะ ก็คลิปนี้ก็ง่ายๆ สั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะพี่อ้อยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายพูดคุยกันเนาะถามพี่อ้อยก็ได้นะคะ ว่าซื้อจากร้านไหนอะไรยังไงนะคะ พี่อ้อยจะเช็คให้นะคะ แล้วก็จะเอาลิงก์มาวางไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ